Case Study ที่ สาม วันที่ ห้า มกราคม หกแปด ขายเตียงนอนสี่หลัง และมีค่าบริการเป็นเงินเชื่อ ให้บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน และพิมพ์ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้ลูกค้า ค่ะ ตาม Case Study นะคะ เรายังอยู่ที่ Order to Cash ค่ะ ค่ะ อันนี้ของเราจะมีอยู่ สอง รายการนะคะ เป็นขายเชื่อกับมีงานขายเชื่องานบริการค่ะ หัวข้อแรกนะคะ เราไปขายเชื่อใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้ค่ะ ค่ะ เรายังไม่มีรายการนะคะ กดเพิ่มค่ะ ค่ะ ตาม Case Study บอกวันที่ ห้า มกราคม หกแปด ค่ะ เลือกวันที่ ห้า มกราคมค่ะ ค่ะ ตกลงค่ะ คราวนี้รหัสลูกค้านะคะ ของเราเป็นบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนค่ะ ของเราแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ รหัสสินค้านะคะ เป็นขายเตียงนอนสี่หลังค่ะ ค่ะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้กดบันทึกค่ะ ก็จะมีต่อไปนะคะ อ่า ออกค่ะ เป็นขายเชื่องานบริการค่ะ ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เข้าไปวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ค่ะ ตกลงค่ะ เลือกค่ะ เป็นบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เป็นงานบริการค่ะ ซึ่งทางเราได้ตั้งตาม Case Study ไว้แล้วนะคะ ค่ะ กดบันทึกค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ คราวนี้บอกว่าพิมพ์ใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กับลูกค้าค่ะ กดตรง สาม จุดนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นงานค่าบริการนะคะ ถ้าให้ลูกค้าเรากดพิมพ์ค่ะ กลับไปที่ขายเชื่อนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ กดพิมพ์ค่ะ